วันนั้นก่อนที่มาเนี่ย แกถูกซ้อมมาเหรอ
ครับผม
วันนั้นก่อนมานี่ตาเขียวปึ๊ดเลยใช่ไหมยุ
นะ
แล้วใครเอามาส่ง
แม่ครับแม่ก็พาไปฉีดยาที่โรงพยาบาลประจวบครับ
เหรอ
แล้วเขาบอกว่าพาผม
พาไปเที่ยว
พามาฉีดยาเสร็จแล้วก็พามาหาหมอปลาเสร็จแล้วก็พากลับบ้านครับแล้วเขาก็พาทิ้งผมไว้นี่แล้ว
เราไปเสพยาอะไรอ่ะ
ผมเสพกัญชาครับ
แล้วทำไมเราถึงโวยวายอ่ะ
เหมือนว่าเหมือนโดนของครับ เหมือนโดนคุณไสยครับ
เหรอ
ทำครับผม
เลยเราคิดว่าเราโดนคุณไสย
ครับผมทำให้หูแว่วเนี่ยผมได้ยินทุกอย่างครับที่เขาพูดเขานั่นนะ
อ๋อแล้วตอนนี้เลิกได้ยินยัง
ไม่ได้ยินนะครับ
ไม่ได้ยินแล้วเพราะว่าไม่ได้เสพ
ครับผม ถึงเสพไม่ได้เสพผมก็ได้ยิน
นี่แหละไอ้หนุ่มมันเกิดจากพอเราใช้สารเยอะๆอ่ะมันตกค้างมันก็ทำให้เราหูแว่ว มันก็ทำให้เราอ่ะ คิดว่าเราถูกของไง แล้วมันไม่แปลกหรอกที่ก่อนมาเนี่ยแกโดนกระทืบมา ไปโวยวายอะไรอ่ะ
โวยวายที่บ้าน
โวยวายไง
เหมือนกับ ทะเลาะกับตาอะไรเนี่ยตาเขานอนอยู่ผมก็โวยวายที่บ้านเลยเนี่ย
อุ้ยใจห่าแล้วเอ็งไปโวยวายคนกำลังนอนหลับ
คือตอนเช้าแล้วตื่นเช้าแล้ว
โวยวายว่าไงบ้างอ่ะพอรู้ไหม
ผมก็รู้ตัวผม
แต่คุมไม่ได้
ได้แบบพ่อมาแล้วพ่
นี่แหละเขาเรียกว่าคุมไม่ได้
อก็มาผมก็อยู่เงียบเขาก็มาโวยวายเสียงดังมาด่าโวยวายที่บ้าน
เอาต่างคนต่างโวยวายพ่อโวยวายก็โวยวาย
คือแต่ผมมาอยู่เงียบๆผมเขาก็พาตำรวจมาจับผมนู่นนี่นั่น
อ๋อนี่
แต่ผมก็อยู่ของผมดีๆ
มันอยู่ไม่ดีหรอกถ้าแกเสพยา คือไม่มันมีหลายคนเขาบอกว่า มาบ้านหมอปลาแล้วจะถูกซ้อมมันจะถูกซ้อมได้ไงไอ้ถูกซ้อมเหรอที่เนี่ย
เปล่าครับ
คือแบบแต่บางครั้งตำรวจเขาก็ล็อกมาบางคนน่ะที่มาเนี่ยเราอธิบายฟังก่อนนะ ผมอธิบายหลายครั้งแล้ว เคสบางเคสเนี่ยญาติก็ต้องล็อกกันไว้เพราะว่า คน เขาคุมสติไม่ได้ เพราะก่อนที่จะมาเนี่ยบางทีทำลายข้าวของบางทีตีพ่อตีแม่บางคนก็จะฆ่าเมียมาแล้วแล้วก็พามาที่นี่ พอมาที่นี่ปั๊บเนี่ยหลายเคสเนี่ย ญาติเขาอ่ะ ต้องจัดการล็อกเพราะถ้าไม่ล็อกเนี่ยมันทำลายทุกคนทำลายข้าวของ นะอันนี้คือวิธีการไม่ใช่ว่า ผมสั่งให้คนไปกระทืบบ้าหรือไม่มีหรอกฮะ คือถ้ามันมีผมสั่งให้คนกระทืบมันต้องมีคลิปต้องมีอะไรแล้วแหละแต่ว่าคนก็พูดกันไปเรื่อยคือให้ตามความเข้าใจว่า เขาไม่มีที่จะไปแล้วถึงมาตรงนี้ เข้าใจไหมฮะยังอ่ะเมื่อวานผมเพิ่งรู้ไง เพราะมีลูกน้องบอกว่ามีมาคนหนึ่งโดนกระทืบมาตาหูเขียวเลยก็คือเรา
ครับผม
เขาว่ามาจากประจวบ
แต่แม่บอกว่า ทีแรกแม่เขาพาไปฉีดยาที่โรงพยาบาลประจวบเสร็จเขาว่าพามาหาหมอปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาพากลับบ้านพาไปอยู่ที่บ้านปกติ
อ๋อ เขาหลอกไงเขาก็ต้องบอกว่าพามาหลอกไล่ไสยศาสตร์เพราะถ้าไม่บอกเรื่องไสยศาสตร์แกก็ไม่มาไง
นั่นแหละ
ไม่แต่เดี๋ยวแกก็หาย
นั่นแหละ
เนี่ยนี่คือข้อมือเราโดนอะไรมา
แต่ผม โดนล็อกกุญแจมา
โดน โอเคดูนะครับอันนี้ผมไม่ได้ล็อกนะ
นี่กุญแจมือโดนกุญแจมือ
แล้วเรากระชากใช่ไหม
ผมอยู่เฉยมันอยู่ดีมันก็
ไม่แสดงว่า
มันแน่นมันแน่นเองมันบีบมันรัดเองเฉยเลย
เองต้องกระชากหนุ่มถ้าไม่กระชากไม่เป็นแบบนี้หรอก
ครับผม
กระชากใช่ไหม
ล็อกกับผมไว้ที่กุญแจล็อกกับผมไว้ที่รถฟีโน่ ล็อกไปชกหน้าอันหนึ่งแล้วก็ล็อกไปที่กุญแจล็อกไปที่มืออันหนึ่ง
ไม่เขากลัวว่าแกจะไปทำร้ายคนอื่น
ผมรู้สติผมว่าผมไม่ทำร้ายใครครับ
รู้สติแล้วทำไมโวยวายล่ะอะ คือคนมันเป็นแบบนี้ คนที่ใช้สารเสพติดอ่ะ จะมองว่าตัวเองอ่ะเป็นคนถูกหมดแหละแต่ไม่มองว่าตัวเองผิดถ้าเอาง่ายเลยหนุ่มถ้าเราถูกอ่ะ เขาก็จะไม่มา บอกให้เจ้าหน้าที่มาล็อกเราหรอกเพราะเขากลัวว่าถ้าปล่อยไว้มากกว่านี้ มันอาจจะเกิดเหตุร้าย ที่คาดไม่ถึง เขาเข้าใจในความรู้สึกคือแบบนี้นะครับทุกคน ให้สังเกตพฤติกรรมง่ายๆคนที่ใช้สารเสพติดเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายใช้ เบื้องต้นนะ เขาอาจจะระแวงถึงเมียเขาด้วย เขาจะคิดว่าเมียเขามามีชู้ แล้วก็ จะได้ยินเสียง บางคนก็จะเห็นว่ามีแมลงแล้วก็จะดึง นะก็จะดึงบางทีก็ดึงเส้นผม บางทีก็ดึงหน้าอยู่เนี่ย บางทีก็ ดึงขนนะตามตัวแต่ที่หนักสุดที่ผมเจอมา2เคสแล้วช่วยไม่ได้ ดึงตา ก็ดึงตาไหมดึงไปเรื่อยจนตาบอด อันนั้นคือช่วยไม่ได้แล้ว เพราะมันจะไม่รู้ทำอะไรไงมันอยู่ที่เขาอ่ะแต่ที่หนักสุดที่เคยเจอระแวงว่าเมียมีชู้พอระแวงว่าเมียมีชู้ปั๊บก็เริ่มเก็บมือถือเริ่มเมียออกห่างจากตัวเองไม่ได้สายฟงสายไฟมีรูเล็กรูน้อยก็จะอุดปิดหมดนี่แหละครับคือพฤติกรรมของคนที่ว่ามันเริ่มหนัก แล้วเขาจะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มากก็เหมือนเราเนี่ย จะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มากจะเชื่อเรื่องผีมากก็จะโทษว่าผีมันทำไสยศาสตร์มาทำ นี่คือคนใช้ยาเสพติดนะครับให้สังเกตอย่าเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ส่วนอีกกรณีหนึ่งถ้าผู้หญิงใช้มันจะกลับกันทุกอย่าง ก็จะระแวงว่าผัวมีเมียน้อย แต่ผู้หญิงใช้เนี่ยโอกาสที่จะหลอนเนี่ยง่ายกว่าผู้ชายหลายเท่าเพราะว่าภูมิต้านทาน นะครับและผู้หญิงก็เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เชื่อเรื่องถูกของเชื่อเรื่องผี แล้วก็พาไปหาหมอผีหมอดูก็โดนทักว่าโดนของจริงก็เสียเงินเสียทองแต่ความจริงเปล่ามันคือวิทยาศาสตร์แต่หลายคนอธิบายเบื้องต้นนะไม่อยากให้ทุกคนเป็นเหยื่อของพวกหมอดู หลายคนเลิกมาแล้ว10 ปี 20 ปีแต่ทำไมหูแว่วได้ เพราะว่าสารเสพติดมันตกค้างทุกคน สารเสพติดเนี่ยมันตกค้าง พอมันตกค้างปั๊บ ผ่านมาหลายปี มันก็จะเกิดภาพหลอนได้หูแว่วได้หรือบางคนเลิกจริงเลิกสารเสพติดจริงแต่มากินเครื่องดื่มชูกำลัง มาสูบบุหรี่ มากินกาแฟ มากินแอลกอฮอล์ หรือทำงานเกี่ยวกับพวกสีพวกทินเนอร์ มันก็กลับไวเลย มาแว่วมาหลอน วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ที่ไม่อยากให้เกิดอาการอย่างที่หมอพูดนะครับ อย่าไปยุ่งกับมัน เราก็จะเงินก็เราก็จะเหลือ เราก็ไม่จะไม่เป็นที่รังเกียจของสังคม นะครับอันนี้คือเป็นห่วงหลายคนมาอยู่บ้านผมหาย พอหายกลับไป แบบเดิมครับไปกินน้ำกระท่อมคิดว่ามันไม่ใช่ยาเสพติดไปกินน้ำกระท่อมมั่งไปดูดกัญชาเพิ่มมั่งบางคนเลิกจาก ยาบ้ายาไอซ์ก็ใช้กัญชาไม่ดีนะครับไม่ดีบอกเลยว่าไม่ดี มันมีผลข้างเคียงอยู่แล้ว นะครับและยิ่งใช้ในปริมาณติดต่อหรือว่าภูมิต้านทานเราต่ำนะครับ มันก็จะเกิดร้อน นะนี่คือที่ผมให้ดูคลิปนี้อยากให้รู้ว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เขารัดมาก่อนนะครับ มันก็จะมีแผลมันก็จะมีคนบอกว่าเฮ้ย ผมทำร้าย คนป่วยเลยผมไม่มีเวลาไปทำร้ายใครหรอกครับ เพราะวันหนึ่งผมก็วุ่นวายกับ คนที่มาหาผมและ ต้องเข้าไล่ เข้าใจนะครับ แล้วที่บ้านหมอปลาเนี่ย มันก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจตลอด นะฮะมีมาตลอด บางทีคนป่วยบ้านผมโทรไป191พอเขารู้ว่าโทรมาจากบ้านหมอปลาเขาก็รู้แล้ว คือเขาหลอนเขาระแวง เข้าใจนะครับนี่คือวิธีการ ว่าทำอย่างไรเราจะไม่หูแว่วเกิดภาพหลอนคิดแต่เรื่องไสยศาสตร์เราอย่าไปยุ่งกับยาเสพติด แอลกอฮอล์ถ้ากินเยอะก็เกิดอาการนะครับ ฝากด้วยนะฝากทุกคนนะครับให้เข้าใจนะว่า ยาเสพติด มันคือภัยพิบัติมันทำลายอนาคตเด็กหลายคน หายหลายคนใช้เยอะเกิน กลับมาสู่สภาพเดิมไม่ได้เหมือนคนที่อยู่บ้านหมอปลาบางคนญาติเอามาทิ้งแล้ว เพราะเขาไม่สามารถ ที่จะ ช่วยเหลือตัวเองได้ บางคนนี่เป็นโรคจิตเลยนะครับ ส่วนยาเสพติดที่ผมว่ามันน่ากลัวที่สุดนะครับคือ ทินเนอร์ ทำลายสมองพังเลย ทินเนอร์นะครับทินเนอร์น่ากลัวสุดอาจจะเป็นยาเสพติดที่ถูกที่สุดแต่มันทำลายสมองเราเนี่ยพังง่ายที่สุด อย่าไปยุ่งกับมัน ถ้าผมเชื่อว่าถ้าทุกคนไม่ไปเสพไอ้คนขายมันก็ไม่รู้จะขายใครเชื่อผมนี่ฮะอย่าไปยุ่งวัยรุ่นหรือคนแก่ ยาเสพติดไม่ทำให้เราเท่แต่มันจะทำให้สังคมมันอยู่ยากมันจะมีลักเล็กขโมยน้อยเกิดขึ้นนะครับ โอเคครับแค่นี้ฝากให้เพื่อเก็บความรู้